สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ 9 วันนี้เวลา 17:22 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ 9 ในการนี้คุณพลอยไพลินพระธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโดยเสด็จด้วย งานดังกล่าวนี้มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับหน่วยงาน 18 องค์กรจัดขึ้นในรูปแบบนิทรรศการโครงการพระราชดำริที่มีชีวิต ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศให้ยั่งยืนมั่นคงโดยเฉพาะสวนแห่งนี้ที่ได้รวบรวมความหลากหลายทางชีวภาพในลักษณะป่าเล็กในเมืองใหญ่ให้ผู้สนใจได้ศึกษา โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆทั้ง 18 องค์กร อาทิ โครงการเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำลองหลักสูตรค่ายเยาวชนรักพงไพรจากศูนย์การเรียนรู้ 27 ศูนย์ทั่วประเทศ กรมป่าไม้จัดนิทรรศการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดนิทรรศการรักช้างไทยนำเสนอโครงการพระราชดำริคืนช้างสู่ธรรมชาติ สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าจัดแสดงมหัศจรรย์นกและผีเสื้อในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นำเสนอภาพถ่ายที่ชนะการประกวดนกและผีเสื้อที่พบในสวนแห่งนี้ กรมหม่อนไหมจัดแสดงเกี่ยวกับมรดกหม่อนไหมในชาวสยามนำเสนอพันธุ์หม่อนไหมโบราณและแปลก การแสดงผ้าไหมโบราณอายุกว่า 100 ปี กรมวิชาการเกษตรจัดแสดงบัวความหลากหลายพันธุกรรมและการใช้ประโยชน์มีบัวยักษ์บัวควีนสิริกิติ์บัวสายบัวเพื่อกินเมล็ดผ้าจากใยบัว กรมการข้าวจัดแสดงข้าวป่ามากคุณค่าหลากสีสันพันธุ์ข้าวไทยพร้อมมีข้าวพันธุ์ใหม่มานำเสนอคือข้าวทับทิมชุมแพ รวมถึงนิทรรศการเกี่ยวกับดินการประมงและปศุสัตว์ นอกจากนี้ยังมีโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริรวมทั้งจัดแสดงพันธุ์ไม้เด่นต่างๆของไทยเช่นบอนสีพญาไฟโกศลบอนไซกล้วยไม้และชวนชมพันธุ์หม่อนแปลกตลอดจนการแสดงความสามารถของสัตว์เลี้ยงน่ารักไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี้ซึ่งจะมีการแจกพันธุ์ไม้และปุ๋ยให้แก่ผู้ร่วมงานด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 18:50 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมเดอะเบอร์เคอรี่ในงานกาลาดินเนอร์การกุศลฉลองครบ 8 ปีสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 8 รักนี้มีแต่ให้ไม่รู้จบ Infinity with Love ซึ่งสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 8 จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 8 ปีการก่อตั้งสโมสรและเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างพี่น้องซอนเซียนทั้ง 15 สโมสรทั่วประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการออกร้านแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิผ้าไหมเครื่องประดับและได้ประทานเข็มกับของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลนอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์การแสดงบัลเล่และการขับร้องเพลงโดยนักร้องกิตติมศักดิ์ด้วย สโมสรซอนต้ากรุงเทพ 8 เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ดำเนินโครงการต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสตรีและเด็กทางด้านการศึกษากฎหมายเศรษฐกิจและการฝึกอาชีพโดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะนำขึ้นถวายโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และวันนี้เวลา 15:41 น.เสด็จไปยังโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดกรุงเทพทรงเป็นประธานในงานร้อยแพรพันปันรักให้น้องปี 58 ซึ่งมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอสจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาสโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาจังหวัดลำพูนและเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่บิดามารดาเสียชีวิตจากโรคเอสโดยมีการแสดงแฟชั่นโชว์ 100 ชุดจาก 10 ห้องเสื้อที่มีชื่อเสียงในบรรยากาศจิบน้ำชายามบ่ายและมีศิลปินนักร้องชื่อดังและกลุ่มนักร้องเยาวชนขับร้องเพลงสลับกับการเดินแบบเสื้อโดยนางงามและรองนางงามจาก Miss Thailand World และนางสาวไทยประจำปีต่างๆทั้งนี้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาจังหวัดลำพูนจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 โดยมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กหญิงกำพร้าที่บิดามารดาเสียชีวิตจากโรคเอดส์และเด็กที่ทอดทิ้งถูกทอดทิ้งขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูและเด็กด้อยโอกาสจากทั่วประเทศเป็นโรงเรียนประจำแบบกินนอนเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการจัดหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการควบคู่กับหลักสูตรวิชาชีพรวมถึงวิถีเกษตรพอเพียงอาทิทอผ้าการปั้นและเผาเซรามิกการร้อยดอกไม้การทำขนมการทำนาการสีข้าวไว้บริโภคการปลูกผักเลี้ยงปลาและเลี้ยงสัตว์ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแลกว่า 400 คน
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตาก วานนี้ที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตะกุยนูตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่โดยนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลนายอำเภอท่าสองยางในฐานะกรรมการมูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดตากนำถุงยางชีพพระราชทานจำนวน500ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย นอกจากนี้ได้นำไปแจกจ่ายให้แก่ราษฎรที่อาศัยในพื้นที่ที่เส้นทางถูกตัดขาดซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาไม่สามารถเดินทางออกมารับถุงยางชีพพระราชทานได้อีกจำนวน 2,500 ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์เส้นทางสัญจรถูกตัดขาดในหลายพื้นที่ส่งผลให้ราษฎรเดือดร้อนกว่า 40 หมู่บ้าน 6 ตำบล โดยหมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดคือหมู่ 4 บ้านขุนห้วยและหมู่ 5 บ้านแม่เวย การเดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานครั้งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณเจกรัตนตั้งตระกูลและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ